หนู
ใคร
เหรอ มึงเชื่อใจกูไหม อ่ะดิ
ไว้
พี่ชอบหนู
พี่ชอบหนูนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
Dokya ครับ Dokya Dokya มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
โอเควันนี้เรามีเกมใหม่นะครับในช่องนะครับเกม
ถูกแล้วถูกแล้ว
รู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว ถ้าเขาดูเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นใครโอเค อันนี้ก็เป็นเกม แมลงสาบเยอรมันนะชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
แมลงสาบเยอรมัน
แมลงสาบเยอรมัน
ใช่
อ๋อ
ใช่
เกมของประเทศจีนเขาทำขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
ภาษาจีนอะไรนะภาษาจีน
เอ้ยแต่ถ้าช่วง
เชียวว่าเผาว่าใช้เสาสีใสใช้ชี้ช่องว่างไฟ
แมลงสาบภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเรียนภาษาอังกฤษทุกวันนี่เดี๋ยวนี้นะ ต้องจับนะครับคนนี้
ปีเตอร์
ใช่
พีเตอร์
พีเชอร์โอเคลักษณะ วิธีการเล่นนะครับ ก็จะมีไพ่อยู่ 64 ใบนะมันก็จะแบ่งออกเป็นสัตว์แต่ละชนิด 8 ชนิด
8 ชนิดมีอะไรบ้างครับ
8 ชนิดมี ไปดูดีกว่า แล้วว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก็อธิบายทีหลังกฎของเกมเดี๋ยวก็ไปดูเหมือนกันเลย กติกาของเกมก็เดี๋ยวก็ไปดูเหมือน
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เกมภาษาอังกฤษอะไรนะ
มันเป็นภาษาเยอรมันด้วยใช่ มันเป็น
ออกเสียงว่าไง
ฮะเดี๋ยวนี้ก่อนเมื่อกี้ท่อง คา
พี่เชื่อเคค่ะ
คาคือ
โอเคนะครับ
A is breaking a tie every fork and a tie every way.
Yeah.
เดี๋ยวข้ามไปดู
Kaker Laken Poker
Yes
โอ้โหชื่อ
บ่องชูได้เลย
เอาแล้วไหน มีคาเคนนี่มีปลาหมึกนะในนี้
งานจนบ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว บ้าไปเลย
เดี๋ยวไปฟังเยอะมันบ้า
วันนี้อาจจะหลุดวันนี้อาจจะหลุดนะครับเพราะว่า
เข้าเกมเนี่ย
โอเคไหม
ดูไปก็ท้อ
โอเคไปดู
กติกา
กติกาเลยนะ
โอ้ยเหี้ยไปฟังกติกาหรือเปล่า
อย่าเครียด บอกว่าอย่าเครียด
ใคร
อ่ะ
อันนี้คืออะไร
ไม่ มึงต้องบอกชื่อสัตว์เลย
มึงต้องบอกว่าอันนี้
เหี้ยแล้วกูจะรู้ไหม
คือตัวนี้ใช่ไหมอันนี้คือตัวนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะสัตว์อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
ไร
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือแมงเขียวใช่ไหม
ไม่ใช่ผมบอกเนี่ยแจ็ค
อันนี้แมงเขียว
เดี๋ยวกูทำให้ดูแจ็คดู อันนี้คือแมงเขียว
ถามแค่นั้น
มึงจะเชื่อ มึงจะดู
แค่นี้พอ
อันนี้พอ
มึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่ามึงจะดู
มึง
ดูแล้วทายคนอื่น
อ่า
รู้แต่แรก
ไม่พอจะโกหกมึงหรือเปล่า
อ้าวจะดูหรือจะอะไร
ผมเลือกไม่ดูผมว่าใช่
ไม่ ใช่แล้วเปิด
ดู
เรียบร้อย
อันนี้คืออยู่กับแจ็ค
เอาผมได้ข้างๆแล้ว
แจ็คทายผิด
ตาต่อไปเป็นผม
ถ่ายจะถ่ายใครก็ได้
จะเอาคืนก็ได้
ทำได้หมดแหละ
ใช่
ที่จริงจริงน่าเล่นนะมันตอนแหลกจริง
อันนี้คือแมงเขียวใช่ไหม
ควายคน
ใช่
คุยพี่เบน
ต้องบอกด้วยว่าทายพี่เบนซ์
พี่เบนซ์อันนี้คือแมงเขียวใช่ไหมเหมือนมันเลย
ใช่
เปิด
เปิดใช่
ไปก็ไปหามือไงนะไปก็กลับไปหามือแล้วมึงก็ต่อ
ใช่แล้วก็
มันจะแพ้ตัวนี้หมดมือเพราะเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปแล้วก็จาแจ็ค
อะไรแจ็ค
จานแจ็คเหมือนเดิม หมดมือวันนี้ไหนเนี่ย
พี่เบน
ครับ
อันนี้
พี่เบนได้
แมงสาบใช่ไหม
มันนานเกิน
อ๋อ ใช้จิตวิทยาอยู่ กูว่าไม่ใช่ แต่ใช่อ่ะ พี่เล่ กบ
กูเชื่อมึง
ดีแล้วเอา
เก็บไว้เก็บไว้ทำ
เปิดตลาดแล้วเปิดตลาดเปิดตลาด
กองตลาดกองตลาด
เจ้าของตลาดมาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แบ็คแมน
เอา
เชื่อหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เชื่อเปิดเลย
ไม่เชื่อเปิด
เชื่อโอ้โห
ไอ้สัตว์เลย
ใช่พี่เบนซ์
แม่เมื่อกี้กูดูว่าเป็นไอ้เนี่ยเป็นข้างคาวแล้วก็ยื่นให้มันมั่นใจ
ข้าวเลยมีแปดขาอันนี้ก็บอกอยู่ดิ
กูดูฝั่งนี้
ดูสีม่วงเลย
ดูแกเหลี่ยมนี่
มันสีขาวมันม่วง
ตากูลาย
ได้โชว์กล้องมาว่าใช่ไม่ใช่
ค้างคาว ค้างคาว
โชว์อะไรนะ
ไม่ใช่
กูเสีย
ไม่ใช่พี่เชื่อผม
เชื่อ
อ่ะ
เชื่อ
มันบอกมันเชื่อมันบอกเชื่อสวัสดี
เปิดดู
บอกว่าไม่ใช่โธ่
ไอสัตว์นั่งดูไพ่กูแล้วไปบอกคนอื่น
ไม่ใช่
มึงนี่
ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นแต่เซนไง
พูดหยาบอีกแล้ว
แมงมุมไอ้บอ
คอมเมนต์บอกว่าช่องเราหยาบอยู่หยาบเพราะผมคนเดียว
เชื่อหรือเปล่า
ไม่เชื่อ
ฮะก็เปิดแค่นั้น เอาไปซัก
ก็แมงมุมนะอ๋อพอไม่เชื่อ เฮ้ยตา
ตายพอถูกแล้ว
อ๋อไว้พอ
คนที่โดนใช่คนที่โดน
กลับไป
แขนแจ็คเหรอ
ว่ามา
ไม่เล่โก้หน่อยก็ได้นะ
อย่าสบาย
ใช่หนูไหม
ไม่ใช่
เปิด
เจ๊เปิดดิ
อ้าวเชีย
ไปหน้าไป
ไอ้เปิดตลาดด้วยกัน
ไปทายหมดมือแล้วพวกมึงไง
เล่นอยู่สองคน
ใช่
นี่
แขนไง
ใช่หนูไหม
ไม่ใช่
อ้าวกูเปิดให้ด้วยเอ้า
ใช่
ตายเหรอเล่นอยู่สองคน
สบายแล้ว
ต้องโชว์ไหม
บอสกูจะ
เกมหน้าแล้วกัน
กูจะได้ไม่เป็นไร
ไอ้
อะไรอ่ะ
ใช่หนูไหม
ใช่
เปิด
เปิดดิ
แจ็คต้องเปิด
ไอ้หน้ามึงไม่สอนหน้าหนูไปเลย
นี่ทำนี้ทำนี้
เอาไงเอาไงมึงจะหมดมือคนแรกไหมเนี่ย
ไป
โอ้ทำไมไพ่มันเยอะ
เล่นอยู่สองคน
สบาย
อะไร
เอา
พี่เลยดีกว่า
อะไรอ่ะ
ใช่หนูไหม
แค่หนูก็พอแล้วไม่ต้อง
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่
ไปผมได้กู
ได้เล่นแล้วดิ
ได้เล่นแล้ว
โลกนี้มัน
แจ๊คแมงเขียว
บิวเลย
ขอใช้หน่อยนะ
แมงเขียว
กลัวตอนนี้
เอาตีนปิดซะด้วย
ไม่ถ่าย
ดู
แมงเขียวพอ
ที่หูดับเลย
โคตรวิ่งเลย
เฮียมันช็อตเลยว่ะ
มันนานเกิน
ดูอ่ะหรือว่าใช่ไม่ใช่
ใช่
เปิดดิ
เปิดดิ
เปิดเลย
เว้ย
แมงมุม
สุดเชื่อกูอีกแมงกับเขา
ของข้าวด้วย
กูอีกแล้ว
ใช่หนูไหม
ฮะ
ใช่หนูไหม
1 2 3 4หนูมันออกมา4ใบแล้ว
ไม่เกี่ยว
คิดว่าไม่ใช่
มันไม่เท่ากันหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่แมงป่อง
กลับไป
ไอ้เหี้ยเปิดตลาดเนี่ย
เปิดตลาด
สี่แล้ว
ตลาด
ไปสี่แล้ว
ไปแล้ว
เอาไงเอา
3ตัว
ไพ่มันจะหมดมือแล้วนะ
ไอ้โก้
ใช่ไหม
เล่นกับมันบ้างไอ้เหี้ย
ไปกลับไปไปซ้อนชั้นที่2ก็ได้เอามาซ้อนแถว2ข้างบน
เฮ้ยที่คนเดียวเลยฮะ เอาซีนเอาซีนนะ
เอาดังคนเดียวแต่คลิปที่แล้วก็ดังคนเดียว
ไม่รู้ไอ้เหี้ยนี่มาทำไมวะโอ้ยเหี้ยผู้แพ้นี่มา
อะไรกูยังต้องนึก
คุยกับใคร
นึกอยู่เมื่อกี้ตัวอะไร
ตัวอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรเดี๋ยวก่อน
ดูสัญลักษณ์ดิตรงมุม
ชี้เลยนะ
ใช่แมงมุมไหม
อ๋อนี่มึงชี้นี่ชี้อ๋อแมงมุมคือนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่อันนี้คือแมงมุมขอบเราไปดูก่อนเช็คก่อนตัวเอง
แมงมุมใช่แมงมุม
ใช่
เปิดดิไม่ใช่แมงวัน
คู่แข่ง
ไอสัตว์เปิดตลาดด้วยกัน
เริ่มอบแล้ว
ฝั่งวุ้นเต็มเลย
พี่เด้แมงเขียว
กูเชื่อมึง
ใช่
อ้าวไอสัตว์
อ้าว
แมงเขียว
เอ้ามันเป็นแมงเขียววะ
ไม่เขียว
เมื่อกี้เปิดนึกว่ากบ
นี่กบนี่เนี่ยมึงดูหน้าตาเลยนี่สัญลักษณ์ก็ไม่ใช่แล้ว
ดูสีมันดูสีมันใกล้กันไอ้แจ็คมันแอบดูเอง
โอ้โหมันตรงมากันแล้ว
แมงเขียว
ผมว่า
เย็นเข้ามา
อันเนี้ยไม่ใช่แมงเขียว
ฮะ
หาไปฟังกูแล้ว
ฟัง
ไม่ใช่แมงเขียว
เอาไป
สองชั้นเลย
แมงวัน
แมงทูอันนี้แมงทูเลย
สองตัวแล้วอะไร
กบ
อบอบ
โอ๊ยโทษ
ใส่ใจแล้ว
พอล่าแมงสาบ
ไม่ใช่แมงวันแมงสาบ
เชื่อหรือเปล่าหรือว่าดู
ดู
ดูว่าดูแค่นั้นนะทายคนอื่น
อย่าได้แก๊กสิ เฮ้ยยังดีว่ะ
ใช่ลมเย็นยังเย็นอยู่นะเข้ามาอยู่
อะไร
แมงมุม
อย่าไปถู3ตัวแล้วแต่3ตัวแล้ว
ไม่เชื่อ
ไปกบ
เปิดตลาดเปิดตลาด
ตลาดเดินตลาด
ตอนนี้6ใบแล้ว
เหลือ2ตัว
เห
ลือแมงสาบกับแมงวันอ่ะ
หาสี่
อาจจะหมดแล้วเหลือ4ใบ
แยกแยะ
กบ
ไม่เชื่อ
กระโดดไหมได้
ไปก่อนแยกไป
เปิด
รายงานกระโดดว่ะ
เกือบ
กบเหมือนกัน ตัวเดียวกันเลย
ไม่เชื่อแค่ดู
สู้ไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็เปิดดิ
ไม่เชื่อก็เปิด
ใช่
เอาไปเข้ามือ
เอาไปแยกกันแยก5ตัวแล้วเอ้า
ฝั่งนู้นเขาตลกกว่าไปอยู่ฝั่งนู้น
แมงสาบเป็นตัวพอ
นู่นอ่ะ
เอาไปฮะ เอาซอยนู้นซอยนู้น
เชื่อ
เปิด
ไปไป
บ้า
เอ้ยมึงถ่ายว่าอะไร
แมงสาบ
อ๋อ แมงสาบ
ผมไปเล่นทางนู้นทางนู้นก็ไม่มีไพ่เลย
เอาแมงสาบอีกตัว เอาใช้แมงสาบให้หมด
ไม่เชื่อ
เปิดเลย แมงวัน
แมงวันไปกลับไปแล้ว
แจ็คเนี่ยเท่ากันแล้วดีกว่า
เปิดตลาดเลย แจ็คขาดอะไรวะ เวลาคนล้มเนี่ยเราต้องซ้ำ
ซ้ำใช่ไหมอ่ะต่อแมงสาบจอง
แมงสาบ
ไม่เชื่อ
ไปดิ โป๊ะ
โป๊ะเอาไป
กิโลกิโล
เฮ้ยไพ่กูจะหมดมือแล้วอ่ะ
เหมือนมันเค้นกันอยู่สองคนนะไอ้โก้มันไม่มีความเค้นใคร
กูไม่มีอะไรเลย
มีแล้ว
แจ็คหมดใบแน่มึง
ก็
อย่าไปยอมนี่เอาฝั่งนี้
ปล่อยมันเล่น
เชื่อเขาทางนู้นไหม
พี่เบนซ์แมงป่องพี่
ไม่เชื่อ
ลงทิ้ง
ไป เรียบร้อย
ลงทิ้ง
เฮ้ยพี่เบนสามคนเลย
นะทางโน้น
เราชิงเลยว่ะ
พอผม6ไอพอ6
อันนี้ก็6
แมงวัน
6
6
แมงวันแล้วเอา
พี่เบนขาดอะไรวะ
ยิงเยอะอยู่ จะดู
จะดู
เชื่อ
ไปเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เต็มตาราง
แมงวันอีกตัวเดียวจบอ่ะ
กบ เช็คตลอด
อ่ะกบกบ
พี่เหลนี่
ไม่ใช่กบ
เก็บไปบ้างเลย
เอาไปบ้างมีบ้าง
ตัวแรกตัวแรก
มันมีคนจะเกมแล้วนะเว้ยโก้
ขยี้ขยี้ขยี้ใครดีวะ
แม่งจะเกมทั้งแถวเลยตอนนี้ ไม่น่าไปยั้งมือเลย
คิดเลยแย่หรอ
กำลังจะ
คำนวณเหรอ
มันอยู่ข้างหลังเหรอ
ไปพอขยี้พอ พอ แมงวัน
อะไร
ดูเลย
ต้องดูแล้ว
ดูแล้วก็
ก็ต้องทายต่อ ใคร
แมงวัน
ใครอ่ะ
ไอ้มิก
กูไม่เชื่อ ไป
อ้าวพอเจ็ดไว้
ใบเดียวเว้ย ขาดแมงวันนี่ว่ะ
เพราะแมงวันอยู่นี่3 ตัวเลย
พี่เบนซ์หมด
ไม่มันยังมีอีก
แมงวัน
ใครอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ มันไม่กล้าเอาแมงวันมาขึ้นมาหลอกเสื้อดิ
กูไม่เชื่อ
ไป
ไป
ไปมันหมดแล้วนะมันเหลือไม่กี่ใบแล้วเหลือใบเดียวแล้วนะ
เหลือใบเดียวแล้วด้วย
เอาเหลือสอง เอาว่า
แล้วนี่คือต้องเหลือรอให้
ถ้ามันหมดก็แพ้เลย
จบเลยเกมจบเลย
ใช่ผัดกันดีดหน้าผากกันมาที
แค่นี้ผม
ใช่เหรอ
แค่นี้ผมก็ไม่ขึ้นครับ
คิดอะไรเพี้ยต่อไปอ่ะ
ลองหันไปหากล้องแล้วใช่เหรอโอ้ยน้ำมันห่างจริง
กูอีกแล้ว อ้าว
ชี้ก็ได้เนี่ยชี้ก็ได้นะข้างหลังไพ่มันมีบอก
เอาอย่างว่าตัวอะไรก็ลืมแมงวัน
ไม่ใช่หรอ
ไปเอาใบเดียวแล้วมาหลุดเลยไม่หลุดไม่หลุดนะ
ถ้ามึงคิดนานอ่ะ
นี่ก็จบแล้วมันวางก็จบแล้วเนี่ย
แค่บอกก็จบเลยเป๊ะเลย
ให้โอกาสนะ
แมงมุม
ดูดีกว่า
มึงดูอีก
แมงมุมพี่เบน
เรียนเนาะดูสิ
เชื่อใจได้เปล่าแจ็คอะแค่นั้นแหละ เออเชื่อใจได้หรือเปล่า
ยังไม่เชื่อใจกันอยู่หรือเปล่า
ผมรู้จักกับพี่มา
วันนี้ทำกับพี่พี่เชื่อใจได้เหรอ
โอ้ยนายเกินต้องเล่นแล้วมั้ง
เชื่อผม
ดูจบเลย
นี่ก็ดูอีกกลัวอะไร
แมงมุมแมงมุม
ไม่ใช่ของผม
กูดูด้วยอ่ะโก้ไปแมงมุมมา
ใช่แมงมุม
ไอ้เหี้ยได้ไพ่หมดแล้วนะ
มันไพ่หมดแล้วไง
อ้าวหมดแก้ว
โอ้โห ตาย
แค่น้ำผักเฉย
หนึ่งเกมนะครับ
กติกามันดูเงียบๆหน่อยนะ
เริ่มไอพอมันแพ้เริ่มมันก่อน
แมงสาบ
โดนแน่เสีย
ใช่
เปิดดู
เปิดเลย ไอ้ปากจริงด้วย
ไม่พอไหม
ไม่เรารอก่อนเดี๋ยวเราถูกอยู่ใช่
เออ
พี่เลแมงมุม
ไม่ใช่
แมงมุม
สะท้อนแว่นหน่อย
ถอนหรอกโอ้โห
แมงเขียวมิ
แมงเขียว
ผมเชื่อ
ไป แมงวัน
สีเขียวเหมือนกันนะทายถูกหรือเปล่าสีเขียว
หัวเขียว
กูสินะ เออเชื่อ
ไปแมงสาบ
งานไวงานไว
เกมไว
เขียดตะปาด
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อ้าวสอบอยู่สอบตามอีก
ไป
ไปตามมึงแล้วโชว์เข้าไปโชว์ skill การตอแหลของมึงมีประโยชน์โอ้เหยียบตีนด้วยไอ้แสบ
แมงสาบ
เลยอะ
อ่ะ
แมงสาบ
ไม่ไว้ใจจิ๊กเหรอ
แมงสาบ
ใช่แมงสาบเลยพี่เล หนู
แพ้ทุกอย่าง ขนาดส่งต่อรอบสองยังแพ้
คนละใบแล้วนะตอนนี้
พี่เบนดีกว่า
เอา
แมงป่อง
งานเข้ากูแล้วดูดีกว่า เฮ้ย แมงป่อง
ไม่ต้องถือมา
ไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้นเลย
จะเอาน้ำไปเสิร์ฟ AI ซะหน่อย
ไม่เชื่อ
เก็บไปเก็บไว้ เก็บไว้
ไอ้เหี้ยไว้ใจใครไม่ได้เลย
ดูวนถึงนู่นเลยเหรอ
กบ
ทำอะไร
ซูมหน้า AI
ต้องสู้
โอ้ยแบบเรียนกล้องทำไมแกก็อยู่เฉย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอเด็กน้ำแข็ง
เชื่อ
หนู พี่เลอะ
น้ำซุปน้ำซุป
พี่เลนี่ไม่เชื่อใครเลยอ่ะโอ้
ดูอย่างเดียวอะ
แมงป่อง
ดูอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
แมงป่อง เชื่อ
อ่ะเปิดดิ
ไปครับ
หนู
คุยกับเขาหน่อยดิ entertain
เย่เย่
เย่เย่เย่
เย่
กบ
เอาคืนไปไม่ใช่ แต่กบอีก
เชี่ยนี่คน
เอา
เนี่ย
ขังคาว
ฉลาดนะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เปิด
ไป
เอ้าไม่เชื่อเหรอ
เชื่อ
โอ้โหไม่เชื่อใจกันแล้วอย่างเงี้ย
เออ ไอสัตว์พูดอย่างนี้เลยกลับการแน่เลย
มึงทำกูอย่างนี้นะ เด็ดแม่
หยาบเตือน
มึงเตรียมไปตามบริการเลย
ชี้เลยชี้เหยียบตีนด้วย โอ้
ไปเลย
ไพ่งอด้วย
เออแมงวัน
ไอ้โอ้โห ความไว้ใจก็ใช้ไม่ได้ เขาก็เชื่อใจเราอยู่
เชื่อใจอยู่
เจ็บ
อันนี้ ไม่ใช่ตอแหลในเกมนะตอแหลในชีวิตจริงเลยนะ
การละครไง
เออ
เขียดตะปาด
คิดปาก
ไม่มีบอกไป
นะไม่เชื่อใจดิ
เกลียดตะปา
อ่ะกูเชื่อ
เก็บไว้ เชื่อเก็บไว้
เออ โอ้ยไผ่โดนผู้หญิงหลอกแล้วมันโดนมึงหลอกอีก
หนู
ผมไม่เชื่อ
เปิด
ไปซะ
โอ้โหข้างข่าวคู่ ข้างข่าวคู่
เบน
อืม
หนู
ใช่หนูไหม
ใช่ ไม่ทันนะ
แมงแข็ง แมงแข็ง
แมงเขียว
จิ๊กหนู
หนู
เชื่อ
ดีแล้วเอามาวางที่กู อุตส่าห์เชื่อใจ
ถ้าเล่นโง่ๆอย่างเงี้ย
โอ้
โดนผู้หญิงหลอกก็โดนเขาหลอก
ใช่
เลยด้วย
ไอ้สัตว์ช็อกมากูไม่ได้ทำตัวไง
เอาเร็วมาต่อ
ไม่อยากเล่นแล้วเศร้าอ่ะ
ต่อเลย
ต่อเลยอ่ะ
ต่อเลยต่อเลย
เอานี่อะไรอ่ะ
กบ อะไรอ่ะ ดูตีเหี้ยมันหกใส่
กบ
เชื่อ
ไป
เอาอะไร
กบไง
กบไงเชื่อไง
เอ้าเมื่อกี้มันดูเป็นอย่างอื่นอ่ะ
ดูไปดิ
อ่ะกบ
อันนี้กูไม่เชื่อนะ
เมื่อกี้กูหยิบอะไรมาวะ
หนู
ไม่สดหลอดดีกว่า
เชื่อ
โบคู่โบคู่นะ
ไป
มา
เฮ้ยชอบหนูนี่หว่าที่ นี่ใครเปิดตลาดบ้างพี่เลพี่เบนซ์
จิ๊กหนู
แข่งกันเนี่ย
เชื่อ
เปิด ได้แบ็คแมนไอเอ็มแบ็คแมน
กูว่าเกมนี้เหมาะกับจิ๊กสุดแล้ว แต่แรกเราเงียบเลยนะ
อังคราว
ขังข่าว
โอ้โหอ่ะ
อังคราว
อังคราวเลย
เป็นอังคราว
ไม่เชื่อ ไปซะ
จะกูแล้ว
มีสี่ตัวแล้วเว้ยไม่เอาห้าตัวแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเสียงของเราแม่งลั่นลั่นหมู่บ้านเลย
ว่าหนู
ใช่หนูไหม
ไม่เชื่อ
เปิด
ไว้
เฮ้ย
เปิดตลาดเลย
เอาวะ
เบนกบ
กบไหม
กบ
เราดินสอ
ไป
ไอ้
เก็บไว้
เหี้ย เข้ากูเนี่ย
หมด
หมดแล้ว
หมดแล้วกูหมดแล้ว อาโก้
เออ
อังคาว
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
นี่แหละโกหกคนไม่เป็นเนี่ยหลอกใครให้เป็นเนี่ย
อ่ะมิกอ่ะมึงเลยอ่ะอังคาว
เชื่อ
อ้าวเชื่อเก็บไว้มึงอะ
เรียนข้าวผมได้ไงวะ แม่งเด้อ แมงสาบไอ้จิ๊ก
เชื่อ
ไปซะ
เปิดเลยเก็บไว้
เก็บไว้
โง่ชิบหาย
แมงมุม
อ้าว
แหม ที่ด่าเขาเลย ที่โดนนี่เอา แค่เราแค่ไม่มีสมองเฉยๆ เรามันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอยู่แล้ว
หนู
ใคร
พอ มึงเชื่อใจกูไหม อ่ะดิ
พี่ชอบหนู
พี่ชอบหนูนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูต้องไปนั่งริมอ่ะแล้วให้มันเฉยฉายแล้วกัน
เดี๋ยวมันได้ดึงหัวพี่
เล หนู
หนูไหม ใช่หนูไหม
หนูชอบพี่นะ
กูไม่เชื่อ
ใคร
เปิดซะ
เหลือใบเดียวแล้วเนี่ย ไม่รู้คือตัวอะไรด้วยอ่ะยิกหนู
ช็อต
ผมไม่เชื่อ
เอาเยี่ยมไม่ข่าวจริงเว้ย
จบไป
ไปเลย
แพ้ว่ะ
เย้
เลย
ทำไมเกมไวจังอ่ะ
อะไร
จบเลย
อ้าว
จบเลย
ก็คนเล่นมันโง่
ลงโทษก่อนนะ
สรุปทุกคนโง่เลย
ก็พี่เลแม่งโง่
โอเค
แต่ว่าพี่เลเมื่อคืนพี่เลเขามาชาร์จกูเร็วไงวะ
ใครว่า
ด่าอยู่คนเดียว
อ่ะมา
โอเคเกมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีงงๆนิดนึงเนาะความแปลกใหม่
ใช่
สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นลองเล่นดูได้นะครับก็ซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะ
ไปดูก่อนเลยก่อน
ใช่ไปดู เลยดูที่ซื้อเอา
ใช่
อยากเล่นก็หาซื้อเอา
หาซื้อเอา
หาซื้อเอา
ถ้าหาไม่เจอคอมเมนต์มาถามก็ได้
ใช่เดี๋ยวเอาให้ฟรี
คอมเมนต์มาละนิดจิตจำใจด่าได้นะถ้ามันรู้สึกหยาบ
แต่อย่าแรง
ด่าได้แต่อย่าแรงเพราะว่าเป็นลูก
ทำใจไม่ค่อยได้
ใช่ใช่ใช่
ขอโทษขอโทษขอโทษทุกคำที่พูดไม่เพอนะคะ แต่ว่า
แต่ด่ากลับแรงนะ
ไม่ตอบในคอมเมนต์แต่ว่าจะมาด่า
ถ้ามีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับถ้าเรานำอยากให้มี
แนะนำมาเลยค่ะ แต่ไม่ฟัง
พูดเพื่อ
มาจบ
ไป
บ๊ายบาย
บอกวันนี้ปิดก่อน
เอาไปก่อน
ลูกกูไม่รู้จะปิดยังไง
เจอช็อต
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ช่อง Dokya นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีเกมใหม่ๆเล่นมาเล่นเรื่อยๆนะครับแล้วก็
แต่ตามหลังคนอื่นเขา
ใช่ตามหลังคนอื่นเขาเพราะว่า
อย่าเพิ่งขัด
โอเคก็คอมเมนต์หรือว่า บอกรายละเอียดอะไรก็ได้ว่าอยากให้เล่นเกมอะไรถ้าสนุก
คอมเมนต์มาเลย
ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์มาเลยมาด่าจิ๊กได้เลย
แต่ว่าไม่ปรับปรุงนะคะเหมือนเดิมเลย
ไป
โอเคเจอกันครับ
บาย